ครับสวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องทุกคนครับผมอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าแปดพารวยพ่อแหล่พารวย และชัยพารวยกันพี่น้องที่ครับผมอ่ะที่นี่แอดจะพา FC มาติดตามแนวทางกับพ่อพิชัยที่ FC เรียกร้องกันมาพี่น้องที่ครับผมอ่ะทางนี้ทางนั้นก็ตามแอดมาครับผมว่าพ่อพิชัยเพิ่นจะให้กันตัวใดหลังจากนัดสามมืออ่ะนี่ก็เลยเป็นสามมือมาเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องอ่ะตามแอดมาครับผม
บ่มีผู้รับ เอาแล้วรู้ไปเอาเสียงโทรศัพท์ นี่เนี่ย
บ่เอาแล้วมาหาคน
มาหาคนให้ตัวพ่อกูกูว่ากูว่าจะไปทางอื่นหรอก เจ้าอ้วนมากนึกว่าจะไปเส้นซอยก็ซอยเขาเขามาเส้นนี้
โอ้
ตัวนึงก็เป็นเก้าตัวนึงก็เป็นสี่
เอาซ้ำ เออถือแล้ว
มันก็เป็นเก้าอย่างว่าเป็นเก้าหก เก้าสองบ่เก้าหกเก้าสอง เก้าหยังเนี่ย
ถือถือ
บางตัวนึงก็เป็นสี่ สี่หกกับสี่อิหยังล่ะ
สี่หกกับสี่แปดบ่
สี่แปดเจ็ดแปดนี่เด้นี่เด้ นี่เดี๋ยวเขาเฮ็ดไว้นี่นี่เด้
อืม
นี่เขาเฮ็ดไว้นี่นี่
ครับผม
มันเป็นเก้าสองเก้าหก เก้าสี่เก้าแปดก็ได้ บางตัวเลขบนมันเป็นสี่ มันเป็นสี่เจ็ด สี่เก้า
โอ้เลขบนนี่ติดซีนบ่พ่อ
นี่นี่นี่บน
โอ้ติดซี
มันติดสี่เขาเขาไปหามาติดบ่
ครับ ซีบน
เนี่ยมันที่เลย บ้านนี้เขาจะจับคู่มันจะถือบ่นี่สินะ เขาเอาต้นมาเบิ่ง
มีมีได้นี่มีจับคู่ถึกมี
มันจะมีจับคู่หกสี่หก หกสี่เจ็ดสี่ มันจะสี่หนึ่งสี่เก้าไปสิดีสี่ศูนย์ก็ได้ดีเรื่อง
สี่ศูนย์น่ะตัวหนึ่ง
นั่นละเนี่ยมันจะมาสี่ศูนย์ก็ได้นี่
พ่อสวัสดีครับพ่อ
เออหวัดดีหวัดดีครับผม
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
ครับผม
เฮ็ดเอาตัวเก่าหั่นละคันบ่มันมันบ่มีดีตัวไม่
ตัวเก่าแม่นบ่พ่อ
ตัวเก่าตัวนี้ก็มีสี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า หันมาศูนย์ก็สี่สี่ศูนย์
ครับสวัสดีครับผม มาทีหลังหมู่
โอ้สี่ศูนย์
แต่ว่ามันสิมามันสิมาสี่ศูนย์บ่
หวยมาได้แล้ว
มันหนังสือห้องหันนะ
มาครับผมมา
ครับมีมีโอกาส
นั่นเราจับวันหนึ่งหันมาเขาจับเจ็ดศูนย์ก็เป็นเจ็ดสี่มันออกเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
อืม วันบ่หันติ
เออมันก็มันก็ได้สามตัวย้ายสู้ไปซื้อเลยตัวร่องเดี๋ยวหมื่นเดียว
อืม
มันเป็นอย่างนี้ล่ะ จับถือบ่
หมายเลขวิ่งบ่ขาดกันเทื่อนี่ล่ะวิ่งพ่อ
<laughs> วิ่งก็ก็สี่ตัวเนาะ
เออ
ครับผม
วิ่งเก้ากับสี่
ตอนนั้นก็เลขล่างก็เอาเก้าเลขบนก็สี่
โอ้งวดนี้ดิพ่อ
อืม
เออ
ไม่ใช่อันเก่าเนาะ
มันเป็นสันเดียวแต่ว่ามันสิจับคู่ถือบ่เจ้ามาเว้ากับหลวงพ่อว่าไปฟังเขาปราศัยหั่นเนาะ
หลวงพ่อนาปูบ่
เขามาหาเด้เขามาหาเด้อว่าซั่น
หลวงพ่อนาปูนบ่
เออ
โอ้พอบ้านเฮาไปพุ่นหมด
ไปคุยกันอยู่หั่นเนาะว่าได้อย่างเขาไปหาให้หนังสือฝากเขาเจ้าไปซื้อเอาเงินให้เขาเจ้าไปมันซื้อบ่ถือหมองเขาเจ้าขึ้นมาให้ซั่น
อืม
มันสิมีตัวใดหลวงพ่อเขาเราก็ว่าเฮาสิไปซื้อได้บ่ล่ะซั่นมันก็จักเหลียวซั่นดอก
มีซาตัวนี้
เฮาไปหามามันเป็นได
โอ้ยมันหลาย
มันเข้ากันบ่หมองมันเคยแน่แหม
โอ้ย
บ่ต้องไปเอาไก่หรอก
<laughs> บ่ไกลติ
อืมผมเคยเนี่ย
กับพอแต้มนี่ก็พอแห้งแล้ว
อืม
ถือคักแล้วบ่
เออถือคักแล้ว
แต่ว่าผมบ่ได้เงิน
บนวิ่งตัวใดพ่อ
ฮะ
งวดนี้วิ่งตัวใด
ก็ยังว่าวิ่งสี่บน
วิ่งสี่บน
วิ่งล่างเก้า
ครับผม
เฮ็ดไว้นะ
วิ่งล่างเก้าเนาะ
เออ
ครับผม
แต่ว่าแต่ว่าเลขตัวหนึ่งมันเคยออกด้วยวันวันจันทร์มันออกกิจหาศูนย์ดีดี
ครับ
อืม
มันเคยออกกิจหาศูนย์ดีดี
อืม
เฮ็ดยามใด
มัน เฮ็ดจั่งใดมันมันมันมักออกมันนี่
มันออกมันออกกิจหาศูนย์หลายเที่ยวนี่กับตัวเลขล่างมันสองสาม
ครับผม
งวดหนึ่งกิจหาศูนย์มันสิออก
สี่ สี่ที่พอให้ไปมันมีสี่สี่หยังพ่อเอาจักสามคู่
ก็นี่ดิมันมีมันมีสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดสี่เก้า
สี่เก้า
สี่สาม
สี่สามถือ
แล้วเขาจับเขาจับบ้านนี้เลขล่างเขาจับเก้าเนี่ยมันเป็นเก้าสองนี่
ถือแล้วงวด ครับ เก้าสอง
เก้าสองเก้าสี่เก้าหก
เก้าสี่
มันสามตัว
เก้าหก
มันไกลกันพอด
อืมสูตรเลขสูตรเจ้าบ่ได้ดอกสูตรคำนวณเจ้าน่ะมันดีกว่า
นี่ครับคัมภีร์
สู่ของมันเลยดีกว่า
เบิ่งเอาพี่น้อง เอฟ ซี
ผมบ่ใช้จักเทื่อเนี่ยผมว่ามันเลขมันหลายตัวโพด
บ่เฮาเฮ็ดใส่เฮามันมันสิจับเข้าบ่
เอองวดนี้มันวันวันอังคารบ่
มันเป็นวันจันทร์เด้
อาจารย์วันอังคารงวดนี้
วันจันทร์
เดี๋ยววันที่สอง
หืม
เดี๋ยววันที่สอง
วันที่สองวะ
ครับวันที่หนึ่งเป็นวันแรงงาน
มันออกวันมันออกวัน
อังคาร
มันออกวันอังคารตัววันโลงซั่น
อังคารครับ
เออวันอังคาร
บ่มันก็ถือเรื่องละบัดนี้
อังคารกับเขาเลยเนี่ยเพียสี่เจ็ด
โลงซั่น นี่นี่ตัวสี่เจ็ดนี่เห็นบ่มันออกสี่ศูนย์นั่น
<laughs> แห่งเขาคักเออ
มันออกเจ็ดเจ็ดนั่น
เออเจ็ดศูนย์เจ้
ได้คิดไว้อยู่นั่น
ศูนย์เจ็ดนะ
มีฮอดสามสิบพร้อมส่วน
เออนั่นล่ะว่าดีสามศูนย์สี่ศูนย์นั่น
สามศูนย์สี่ศูนย์สี่เจ็ด
อืม
เขาเฮ็ดสูตรนี่มันเป็นสามศูนย์อยู่เต็ม
อืม
สามสิบ
เออ
มันดังเนี่ย
อืม เฮ็ดไปเขาเรียกดังเขาได้มันสิซื้อบ่ได้อีกเด้เลข
เออ
จักแล้ว
สามสิบน่ะ
แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง สองสามนั่นมันตกเห็นว่าตกก็ได้บาท
อืม
เอาเจ็ดลงมานี่ แปดเอาเก้ามานี่ นั่น
สามสองตัว
มันเป็นสามสองตัวมันออกศูนย์เจ็ดก็ออกทีดี
สามศูนย์นี่
สามศูนย์นั่นเนี่ย
อืม
มันออกศูนย์เจ็ดกัน
กันเพิ่มไปอีกสามศูนย์พอเนาะ ตัวกันนี่เนาะ
บ่แม่นสิ ศูนย์สาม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 ศูนย์ครับบ่เลขสามตัว
มัน มันเป็นสองสามศูนย์อยู่ดิมันเป็น
เอา
โอ้ ถ้าเป็นเป็นสองสามศูนย์โดดเนาะ
กันไว้พี่น้องเอฟ
อืม
ซี เช็คตัวกันนะ
มันเป็นปั๊บบุรี
อืม
กันพลาด
ว่ามันเป็นยังไงว่ามันเป็นโกโก้ดีแต่เฮาเฮ็ดมันเป็นอัน ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะ
ตัวเก่านะ
มื้อเช้าว่าจะไปแล้วว่าจะไปหาคนนี้ล่ะ
บ่
ถัดเป็นมิตรอยู่
โอ้ยผมโทรนั่นจนล่าว่าจะเอิ้นกินข้าว
เอาครับพี่น้อง เอฟซี ที่นี่
อันเขา มันบ่อึดดอกแนวกินนี่
อ่ะพอตัดคัดดิกมาแล้วพี่น้อง
โอ
ไม่คัน้
มันออกวันอังคารเหรอติ
อืม
ครับผมมันขั้นบนวิ่งสี่
มันคัน
เดี๋ยวบอกแล้วจะพาไป
นะครับพอพี่ชัยกันครับผม
อืมอืมอืมตัวนี้สี่ตัวเก่า
จับคู่กับสี่เจ็ดสี่เก้า สี่สามสี่ศูนย์นะครับงวดนี้เพิ่มกัน
หันหันหันวันอังคารเนี่ย
ถ้าเลขสามตัว
หันเก่ามามันถึงตัวสีได้จำได้สิ โอ้เลขมันมีศูนย์ตัวนี้ มันจะเป็นหลวงพ่อนั่นบอกว่านี่ดินี่
ครับลูกพ่ออะไร
หลวงพ่อเดช
ครับ
เราไปหาซื้อเราว่าไปหาซื้อตัวหาศูนย์นะกับสี่ศูนย์ระหว่างที่
อืม
ผมก็ผมก็เฮ็ดแล้วเรียหลวงพ่อแต่ว่ามันเป็นตัวสี่ศูนย์นั่นล่ะตัวหาศูนย์บ่เข้าดีเด้ตัวมันมันบ่มีแล้วมันเข้ามาระหว่างที่
ครับผม โอ้
เห็นว่ามันเข้ามาตัวมันบ่มีระหว่างที่ไหม
ครับผม เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมกับพ่อพิชัย
เอา
มาติดตามแนวทางให้เด้อพี่น้อง
เอา อืม
นะครับผมส่วนล่างพ่อให้เน้นตัวใดพ่อ มักมักแห้งๆที่สุด
ตัวมักตัวล่างมันมักเก่ามันจะมักมันเป็นเก่าสองเนี่ยว่าให้นี่
ครับผมอ่ะเอาเก้าสองไปรถนะครับพี่น้อง
อืมเก้าสอง
กับเก้าสองไปรถครับพี่น้อง
เอาศูนย์สี่ศูนย์นั่นนะวงสี่ศูนย์นั่นนะ
ที่ศูนย์
อืม สี่เจ็ดกับสี่ศูนย์
เออ
ครับผมนี่ตัวนี้
ตัวนี้บน
ครับผมบน เอาพี่น้องเอฟ
ตัวนี้บน
ซี
หันบนเป็นล่างล่างมันบนก็หักอีกแล้ววันนี้ก็ได้
ครับผม
<laughs> บาดเจ้าโค้งสุดท้ายเอาหนังสือตรงนี้ใส่กันนอกจากเนาะ
อ๋อครับผม เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
อันนี้เอาไปใช้กระเจ้าซื้อจังกันเออ
มีโค้งสุดท้ายอีกแล้วพี่น้องบัดนี้พอพี่ชัยจะตัดบนสองคู่
มันจะซื้อได้บ่
ล่างสองคู่โค้งสุดท้ายแต่สำหรับมื้อนี้เอากลางกลางโค้งไปก็ได้
เออ
<laughs> กลางโค้งแคปหน้าจอไว้พี่น้องพอพี่ชัยให้วิ่งบนสี่ซะก่อนอ่าวิ่งล่างเก้านะฮะส่วนจับคู่คร่าวๆกันไปสี่เจ็ดสี่เก้าสี่สามสี่ศูนย์อ่าเลขสามตัวก็เอาหกใส่
เออ
หกสี่เจ็ดนะครับส่วนล่างวิ่งเก้า
แต่ว่าเกกับสีมามันกันยากยากเลย
ว่า
เจ็ดกับสี่
ฟันธงให้ดูนี่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นท่าฟังอยู่นี่
ฟังได้อีก
ล่างนี่
เก้าสอง
เด่นตัวใดพ่อ
เอ้าล่างก็ ล่างก็ยังว่าเอาเก้า มันบ่ทันเด่นว่าได้ดอกแค่ว่าเลขซุมมันเป็นถ้าเบิ่งเลข
ติ
เน้นคร่าวๆคือเก้าสอง
ซุมมันกัน
โอ้เน้นก็เข้าคือเก้าสองเนาะ
อืม อืม
เอาไปพอๆกันก่อนก็ได้เอา
นะ
คันเด่นบ่ได้เอาให้จักหน่อยเก้าสองนี่
ครับผม
อืม
เอา
<laughs> อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
มันเป็นจั่งซั้นล่ะ
บนสี่ศูนย์
คันได้อันนี้หนังสือมาซุมมาเบิ่งว่าตัวใดเป็นบุญมัน
ครับผม สี่เจ็ด
อ่า
บนล่าง
ขอบคุณขอบคุณพ่อครับผมรอโค้งสุดท้ายอีกนะพ่อเนาะ
เป็นยามใด ของยังไทยเอาอีก
โค้งสุดท้ายจะมาอีกวันนี้
มันหนังลายมืออยู่นะว่าจำ
เออยังหลายมืออยู่
ยังหลายมืออยู่
นี่ว่าจำว่ามันจำไม่แน่นะ
รอรอตัวนั้นมาก่อนนะพ่อเนาะรอตัวนั้นมาพ่อก็สิได้คัดเน้นบอกจับตรงกัน
บอกว่าเพิ่นละ
ครับผมอ่ะพี่น้องที่ขอบบุญขอบคุณครับผม
จะมาใส่กันใส่กัน